ร้องเรื่องอะไรน้องคุณพี่เทียนร้องเรื่องอะไร
เรื่องเจ้าหญิง
เรื่องเจ้าหญิงกินนมหกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเรื่องอะไรอ่ะ
หมา
เรื่องหมาโอ้ ไหนหมา ใครหมา
น้องคน
น้องคุณหมาเหรอไหนน้องคุณน่ะ ห้องห้องยัง
Zebra. That isn't a tiger.
แล้วเทียนหมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ่ะร้องต่อ
ไม่เอา
ร้องที่
ไม่อยากเอา
กินได้เปล่านมอ่ะ
That's
หนูไม่ได้เอามาหนูอยากเอาให้คนเรา
เดี๋ยวบีบรถที่นอนนะนู่นบีบตรงร่องน่ะ อย่าให้นมมันหก กินได้อย่าเรื่องมาก
Is that a zebra? No, it isn't. Is it a tiger?
Tiger?
No, it isn't. What is it?
อ่ะเงียบไปแล้วเหรอ
It's an
ไม่ร้องแล้วใช่ไหมคะ
It's
จบแล้ว
elephant.
เจ้าหญิงขี้แงจบแล้วค่ะ
My name's Gogo.
เก็บตกจบแล้วค่ะติ เก็บตกจบแล้วค่ะ